รายละเอียดและสเปคราคาอยู่ใต้คลิป กดปุ่มเพิ่มเติมครับ
ครับสวัสดีครับผมมิตรร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะครับผมมีเรือรดน้ำ2จังหวะนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะเป็น Power Pro นะครับผมข้อดีของรุ่นนี้จะไม่เหมือนเรือรดน้ำทั่วไปนะซึ่งตัวเนี้ยเรา ดีไซน์มาใหม่นะโดยที่จะให้ปั๊มนะครับผมกับเครื่องยนต์เนี่ยแยกกันนะซึ่งรุ่นก่อนเนี่ยครับผมก่อนหน้านี้ที่เราจำหน่ายเนาะมันจะเป็นรุ่นที่ ปั๊ม นะครับผมใบแกนใบพัดเนี่ยจะยึดติดกับ ข้อเหวี่ยงของ เครื่องโดยตรงนะครับผมซึ่งหมายความว่าถ้ากรณีเราซ่อมหนักนะครับผมอย่างเช่นเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับผมมันจะต้องรื้อ ปั๊มน้ำออกก่อนแล้วค่อยซ่อมเครื่องยนต์นะครับผมแต่ตัวนี้นะเราออกแบบมาใหม่นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ของเรานะ ก็ จะเป็นการขับเคลื่อนใบพัดด้วยถ้วยคลัตช์นะครับผมใช้แรงเหวี่ยงของคลัตช์นะครับผมตัวนี้นะข้อดีของมันก็คือเวลาเราจะซ่อมเครื่องยนต์น่ะเราก็ขันน็อตแค่4ตัวแล้วก็ซ่อมเครื่องยนต์ได้เลยนะก็ซ่อมเฉพาะจุดไปสมมติว่าปั๊มรั่วก็ซ่อมเฉพาะปั๊มนะครับผมแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสมมติลูกค้าซื้อ2จังหวะไปนะครับผมเครื่องยนต์เสียนะหรือว่าเบื่อ นะ มันซ่อมเยอะอะไรเงี้ยปัญหาจุกจิกอยากได้4จังหวะเราก็ซื้อเครื่องยนต์นะครับผมหัวเครื่อง GX35 GX50 ของ4จังหวะมาใส่ได้เลยนะครับผมนี่คือข้อดีนะแล้วก็รุ่นนี้เราก็จะ มีมาให้เลือกหลายรุ่นนะมีทั้ง2จังหวะ4จังหวะ GX35 4จังหวะ GX50 นะเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปลงให้ลูกค้าดูนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของของแถมนะครับผมของแถมก็จะเป็น มีบัวรดน้ำให้2หัวสายประมาณ5เมตรนะแล้วก็ชุดซ่อมแล้วก็แกลลอนผสมน้ำมันนะครับผมเวลาผสม2จังหวะมันก็จะมี ตาส่วนนะครับผม1ลิตรนะตรงนี้นะครับผมให้เลือกฝั่ง25:1ก็คือเราเติม น้ำมัน 2T นะครับผมขึ้นมาที่ กรณีเราเติม1ลิตรนะแล้วก็เอาขึ้นมาเท่านี้นะครับผมโอเค ทีนี้แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นปลอกรัดนะตัวนี้ไว้รัดเปลี่ยนหัวนะจะได้เปลี่ยนง่ายนะส่วนตัวนี้ไว้รัดตรงท่อนะครับผม2ตัวนะเพื่อป้องกันสายส่งน้ำหลุดนะถ้าสายส่งน้ำหลุดนะครับผมเรือจะแล่นนะส่วนมากก็คือจมน้ำนะครับผมโอเคตัวนี้2จังหวะนะครับผมตัวนี้ต้องผสม 2T นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะโอเคเดี๋ยวเราจะบอกนิดหน่อยนะครับผมอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะตัวนี้น้ำมันนะครับผมเป็นน้ำมันผสมนะก็คือ ใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95นะผสมกับ 2T นะครับผมในอัตราส่วน25:1หรือ ง่ายๆนะก็คือ1ลิตรต่อ ฝาหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับผมของฝา 2T นะผสมง่ายๆเขย่าให้เข้ากันแล้วก็ลงเลยแล้วก็ทีนี้ตัวนี้จะมีปุ่มไล่น้ำมันนะเข้ามาดู ตัวนี้นะจะมีปุ่มกดไล่น้ำมันนะปุ่มใสๆนะครับผมตัวนี้เราก็ กดไล่น้ำมันนะจนมันตึงนะครับผมแล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยนะถ้ามันดึงไม่ติดให้เราเปิดโช้คอันนี้คือโช้คนะเปิดขึ้นถ้ามันเสียงเหมือนจะติดหรือว่าติดแล้วให้เราโช้คลงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ปุ่มดับเครื่องยนต์นะแล้วก็นี่คือคันเร่งเวลาสตาร์ทเราสามารถสตาร์ทได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดู3รอบเลยนะเอาใหม่นะ โอเคสตาร์ทติดง่ายนะเดี๋ยวเรามาดูน้ำเลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองสูบจริงให้ลูกค้าดูเลย พี่นุชมาถ่ายด้านนี้ด้วยพี่นุช โอเคแรงนะครับผมตัวนี้นะ เป็นตัวPower Pro นะ <coughs> ตัวนี้2จังหวะนะครับผม อันนี้ไม่มีน้ำรั่วซึมนะ ทุกครั้งนะเวลาเรา จะ จัดส่งให้ลูกค้านะเราจะทำการทดสอบเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับผมพร้อมสูบจริงแล้วก็ถ่ายลูกค้าดู ความสมบูรณ์ทุกอย่างนะของแถมต่างๆนะลูกค้าจะได้ เห็น ของจริงที่จะส่งให้ลูกค้านะจะมี number ติดไปมีเบอร์โทรทางร้านทุกลำนะครับผมเวลาติดปัญหาตรงไหนลูกค้าจะได้โทรมาหาผมได้เลยนะครับผมก็ผมเป็นคนคุยเองทุกอย่างนะครับผม โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเครื่องสูบน้ำ2จังหวะนะก็สามารถติดต่อสอบถามที่ร้านพูนสุขของเราการเกษตรได้เลยนะมีทั้งช่องทางนะครับผมโทรนะหรือว่า add ไลน์มาคุยนะที่เบอร์โทร 0611188384 หรือทาง Facebook Fanpage นะครับผมพูนสุขการเกษตรนะ ก็คือเราจะได้มีการส่งคลิปส่งอะไรให้ลูกค้าด้วยนะครับผมลูกค้าจะได้เห็นของจริงนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ